รถ SUV ปีใหม่ราคาลงมากกว่าครึ่ง ราคาจะเหลือเท่าไหร่ ไปดูรีวิวกัน สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับน้องเนยรีวิวนะคะ วันนี้น้องเนยนะคะ มี Chevrolet TrailBlazer มารีวิวให้กับพี่ๆดูนะคะ แล้วก็น้องตัวนี้มีรุ่นย่อยกันถึง 4 รุ่นเลย เดี๋ยวน้องเนยจะขึ้นให้ดูนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นรุ่นย่อยของตัว LT อย่างนั้นเองนะจ๊ะเนาะเครื่องดีเซล 2,500 ซีซีนะจ๊ะ มาดูรีวิวกันเลยดีกว่านะคะ คันนี้น้องจะมาในคันสีขาวเลยนะคะ แล้วก็เป็นรถ SUV รถครอบครัวอีกหนึ่งคันที่น่าใช้นะคะ ราคาหน้าร้านเนี่ยขออภัยราคามือหนึ่งที่เคยเปิดตัวมาอยู่ที่1.2 ล้านถึง1.4 ล้านเลยนะคะ แต่ว่าพอมาอยู่หน้าร้านเนี่ยราคาลดลงกว่าครึ่งนึงเหลือเพียงแค่ 639,900 บาทเท่านั้นเองนะ ผ่อนแค่ 12,000นะคะ จับต้องได้อย่างแน่นอนเลยนะสำหรับคันนี้แล้วก็มาในปี 2018 อีกด้วยนะคะ มาดูรถเลยดีกว่านะคะ ในตัวกระจังหน้าของน้องเนี่ย น้องจะเป็นสีโครเมียมนะคะ ตัดกับสีดำเมทัลลิกเงาเงาสวยๆอย่างนี้เลยนะคะเนาะแล้วก็ไฟนะคะเป็น multi-reflector นะคะสำหรับในตัวของไฟหน้าเนาะแล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วครบคันนะคะ ตัวนี้นะคะน้องจะมาแนวแนวแบบสีตัดขาวดำประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีซุ้มล้อมาให้ ในตัวยางเนี่ยมาในขอบ 20 เลยนะ ก็คือยางใหญ่มากนะคะ แล้วก็ลงแม็กจัดทรงมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้มีไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างด้วยกระจกแบบปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็ติดฟิล์มให้แล้วเรียบร้อย แล้วก็น้องตัวนี้คันใหญ่เขาก็เลยมีบันไดข้างมาให้นะคะ ซึ่งดีมากๆเลยนะคะสำหรับการใช้งานนะคะ แล้วก็มี rack มาให้ด้วยสำหรับเจ้าน้องตัวนี้คันนี้เนาะ ทีนี้นะคะ เรามาดูในส่วนของตัวด้านหลังของน้องกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าน้องจะเป็นไง อย่างแรกเลยที่เราเจอก็คือจะเป็นสปอยเลอร์นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟเบรกดวงที่3อ่ะจะติดอยู่กับรถนะคะ ไม่ได้ติดอยู่กับสปอยเลอร์อ่ะมีไล่ฝ้ามาให้แล้วนะคะ เรียบร้อยสำหรับเจ้าน้องตัวนี้ แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนยังสามารถใช้งานได้อีกยาวนานเลยนะคะสำหรับตัวนี้เนาะแล้วก็มีโลโก้มาให้นะคะ แต่ว่าจะเป็นโลโก้สีดำแล้วสำหรับตัวแบรนด์เชฟนะคะเนาะไฟท้ายค่ะเขามาในแบบ2โคมนะคะสำหรับเจ้าน้องตัวนี้แล้วก็มีไฟด้านล่างมาให้อีกด้วยนะคะ ที่เปิดเนี่ยก็คือสามารถใช้งานง่ายเลยนะคะ แล้วก็มีกล้องหลังมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ระบบรักษาความปลอดภัยนี่ครบครันเลยนะจ๊ะสำหรับเจ้าน้องตัวนี้นี่ อ่ะเขาก็จะมาในระบบโช้คแล้วนะคะ เดี๋ยวปล่อยให้โช้คมันดีดเองนะคะอ่ะแล้วก็ยงยางเนี่ยยังสามารถใช้งานได้อีกยาวนานเลยนะสำหรับเจ้าน้องตัวนี้มีพื้นที่ใส่ของให้นิดหน่อย แต่ที่สำคัญเลยตัวนี้น้องอ่ะพับเบาะได้ทั้งแถว 2 แล้วก็แถว 3 เลยนะคะสำหรับเจ้าน้องตัวนี้มีไฟมาให้อีกด้วยนะคะสองฝั่งกันเลย แล้วก็มีที่แบบว่ารัดของมาให้อีกนะคะ แล้วก็ช่วงล่างนะคะ เราก็ได้ล้างทำความสะอาดให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับน้องคันนี้แล้วก็ฉีดน้ำยากันสนิมให้ด้วยยางอะไหล่นะคะ ก็คือจะอยู่ทางด้านล่างเลยอ่ะทีนี้ไปดูในส่วนของตัวด้านในของน้องกันบ้างดีกว่า เข้ามาในส่วนของตัวด้านในของน้องคันนี้กันเลยนะคะเนาะฝั่งประตูนะคะ กระจกก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะคะเนาะอ่ะแล้วก็พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction แล้วนะคะ รับสายวางสายได้เลยค่ะ ปิดเสียงก็ได้ด้วยนะสำหรับเจ้าตัวพวงมาลัยคันนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวหน้าจอเนี่ยเป็นหน้าจอตัวเรือนไมล์บวกดิจิตอลนะคะ แสดงบอกหมดทุกอย่างเลย ประตูปิดไม่สนิทนะคะ หรือว่าโหมดต่างๆนะคะเขาก็มีขึ้นบอกทุกสิ่งทุกอย่างไปเลยนะคะสำหรับหน้าจอตัวนี้ คอนโซลข้างหน้านะคะ น้องมีพื้นที่วางของได้นะคะ มีช่องมาไว้ให้ใส่ของอีกด้วยนะคะ แล้วก็ถัดลงมาเราก็จะเจอกับหน้าจอของน้องคันนี้นะคะ เป็นหน้าจอทัชสกรีนด้วย ใช้งานง่ายเล่นง่ายนะคะ แล้วก็พวกปุ่มเอาไว้แบบว่าเล่นเครื่องเสียงอะไรเนี่ยก็คือโหใช้งานง่ายอีกด้วยนะ เห็นชัดตัวใหญ่อีกต่างหากอ่ะถัดลงมานะคะ ก็จะเป็นในโหมดของตัวแอร์นะคะ ก็ยังเป็นแบบ manual อยู่หรือว่ามือหมุนหน่อยนั่นเองนะคะ แต่ว่าอัปเกรดมาใหม่แล้วเป็นแผงใหม่เลยนะคะ ดูใหม่มากอ่ะถัดลงมาก็เจอไฟฉุกเฉินนะคะ พร้อมกับ power outlet อีก 2 ตัว แล้วก็คันนี้น้องอ่ะมาในเกียร์ออโต้นะคะ ขับง่ายขับสบายอย่างแน่นอนนะจ๊ะ แล้วก็เบรกมือนะสามารถใช้งานได้ปกติหมดเลยอ่ะเป็นสีดำหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะ เพราะว่าน้อง clean โทนมากๆ มีที่พักแขนมาให้อีกด้วยนะคะสำหรับเจ้าน้องตัวนี้เนาะอ่ะเปิดมานะคะก็จะเจอกับช่อง USB ในนี้อีกด้วยนะคะเขาก็มีมาให้นะคะ ก็คือสะดวกต่อการใช้งานมากๆเลย แล้วก็คันนี้ ในส่วนของตัวเบาะอ่ะเขาเป็นเบาะหนังทั้งคันเลยนะคะน้องมีรูระบายอากาศมาให้แล้วเรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นเบาะหน้าเบาะแถว2แถว3นะคะ เหมือนกันหมดเลยจ้า แล้วก็ในส่วนของตัวด้านล่างนะคะเขาก็มีพรมชุดแต่ง VIP ให้ทั้งคันเลยนะคะ ขอย้ำว่าทั้งคันจริงๆ ด้านบนนะคะ เราก็เจอกับรอยเจิมตรงกลางเนาะแต่ว่าไม่ได้มีปัญหาต่อการขับขี่หรือว่าการใช้งานเลยนะคะ แล้วก็บังแดดเนี่ยมีกระจกมาให้ถึง2ฝั่งเลยนะคะ แล้วก็คอนโซลตรงกลางด้านบนนะคะเขาจะมีช่องใส่แว่นแล้วก็ไฟมาให้ไฟตรงนี้ใช้งานง่ายมากๆเลยนะ แล้วก็ถัดมานะคะ ในส่วนของตรงกลางรถเราก็จะมีไฟให้แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรอะคอนโซลปรับแอร์ให้นะคะ แล้วก็มีแอร์ถึง4ตัวเลยสำหรับในส่วนของตัวด้านหลัง คนที่อยู่ด้านหลังอ่ะไม่ร้อนอย่างแน่นอนนะคะแอร์ทั่วถึงทั้งคันกันไปเลย แล้วก็ในส่วนของตัวเบาะขอย้ำอีกทีนึงว่าเบาะคนขับนะคะเป็นแบบปรับไฟฟ้าอีกด้วยนะคะสำหรับเจ้าน้องคันนี้ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวหน้าห้องเครื่องกันบ้างดีกว่าว่าเครื่องเชฟเนี่ยจะเป็นยังไง สำหรับห้องเครื่องตัวนี้นะคะ บอกไว้ก่อนเลยว่าคันนี้เลขไมล์120,000นะจ๊ะอ่ะเป็นเครื่องดีเซล 2,500 ซีซีในส่วนของเรื่องตัวแรงม้าเนี่ยจะอยู่ที่ 180 แรงม้าเลย คันนี้มี ABS จุดกระจายแรงเบรกให้นะคะ อุปกรณ์ที่ใส่ของเหลวยังสามารถใช้งานได้ดีเลย เป็นเครื่องเดิมๆมีจุดแต้มสีเม็ดอาร์คยังอยู่ครบนะคะสำหรับน้องๆตัวนี้ แล้วก็แบตเตอรี่ยังสามารถใช้งานได้ดีเลยนะคะ แล้วก็พวกของเหลวน้ำมันเครื่องนะคะทางเราเปลี่ยนให้ใหม่อยู่แล้ว ไม่ต้องเป็นกังวลใจไป ในส่วนของตัวฝากระโปรงก็มีแผ่นกันความร้อนมาให้อีกด้วยนะคะสำหรับเจ้าน้องตัวนี้ ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อมาได้เลยที่ช่องทางนี้ ทางเรานะคะมีการรับประกัน 10 ปี 100,000 กิโลให้กับคุณลูกค้าของเราอีกด้วยนะคะ แค่นั้นก็ต้องไม่พออีกแล้วนะคะ ทางเรามีรับประกันว่าไม่มีรถชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับกอไม้มาอย่างแน่นอน ตรวจสอบเจอนะคะ ทางเรารับซื้อคืนเต็มราคา 100% เต็มไปเลยนะจ๊ะ ใครที่ชอบคลิปนี้น้องเนยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะคะ ไว้คลิปหน้ามีรถอะไรมารีวิว ฝากดูฝากติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย